ช่องระฆังทองสวัสดีค่ะ คลิปนี้มาดูแนวทางหุ้นรอบบ่ายของเจ๊นุ๊กบารมีมหาเฮงนะคะ ฉบับนี้เป็นแนวทางประจำวันที่ 9 กันยายน 2568 ค่ะ หุ้นบ่ายวันนี้เริ่มกันที่นิเคอีบ่ายนะคะ เจให้เด่นที่ 1 และ 2 ฟันที่ 2 ค่ะ 17 18 19 27 28 29 แนวทางหุ้นจีนเช้าเจ๊ให้เด่นที่ 5 และ 6 ฟันที่ 6 ค่ะ 54 59 50 64 69 60 แนวทางหุ้นฮั่งเส็งบ่ายเจ๊ให้เด่นที่ 1 และ 2 ฟันที่ 2 ค่ะ 15 18 19 25 28 29 ทั้งหมดก็เป็นแนวทางหุ้นรอบบ่ายวันนี้ของเจ๊นุ๊กบารมีมหาเฮงนะคะ แนวทางมีเข้ามีหลุดค่ะ ถ้าใครเห็นเลขแล้วชอบค่อยตาม แต่ถ้าไม่ชอบปล่อยผ่านก่อนได้เลยนะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์ กดติดตามพร้อมกดกระดิ่งแจ้งเตือน เพื่อที่จะไม่พลาดคลิปใหม่ๆ จากช่องระฆังทองด้วยนะคะ ขอบพระคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมค่ะ